โยชน์ก็จะทำประโยชน์ตนเป็นหลัก ไม่ทำประโยชน์ให้ผู้อื่น ตลอดพระสูตรนี้พูดว่าอย่างนั้นนะครับ คราวนี้นิสิตท่านนี้บอกว่าเอ๊ะแต่ว่าเวลาที่เราอ่านพระไตรปิฎกเนี่ย มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะตอนที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้เนี่ย ที่จริงท่านตรัสรู้แล้วเนี่ยท่านอยู่ คนเดียวเงียบๆก็ได้นะครับไม่เหนื่อยด้วยใช่ไหมครับแต่ท่านก็คิดว่าสิ่งที่ท่านพบเนี่ย มันควรที่จะได้รับการแจกจ่ายไปยังมนุษยชาติ โดยรวม ท่านก็เลยคิดว่าท่านจะ ไม่อยู่เฉยๆละนะครับ แล้วก็พอดีพระปัญจวัคคีย์ ก็บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ตอนนั้นก็มีพระอรหันต์หกองค์เกิดขึ้นในโลกรวมทั้งพระพุทธเจ้าด้วยนะครับ ท่านก็ตรัสกับพระปัญจวัคคีย์ว่า แต่ละท่านก็แยกย้ายกันไป อย่าไปซ้ำที่กันให้ไปในที่ต่างๆกัน เพื่อที่จะเอาสิ่งที่ตัวเองรู้เนี่ย ไปเผยแพร่ให้ชาวโลก ท่านบอกว่า พระไตรปิฎกที่เราอ่านนี่คือพระไตรปิฎกของนิกายเถรวาทนะ แต่ว่า สิ่งที่พระพุทธเจ้าทำกับที่พระสาวกทำเนี่ยมันไม่ได้ตรงกับที่
ก็พูด
วิโมลเกียรตินิเทศสูตรของมหายานวิจารณ์
ของ
ดังนั้นท่านก็เลยคิดว่า
เทวา
น่าจะทำวิจัยเรื่องนี้
ของ
ท่านก็อาจจะตั้งชื่อวิทยานิพนธ์ว่า
ภาคศาสนา
การ
พุทธศาสนาว่า
อธิบาย การทำประโยชน์เพื่อสังคม
มันมีวินัย กับพระไตรปิฎกแตกต่างกันยังไง
ของพระพุทธศาสนา
ก็เทียบเคียง
เถรวาทใช่ไหมครับเสร็จแล้วพอเขียน
เขาบอกว่า แตกต่างเนื้อหา
เข้าโครงการวิจัยก็อาจจะบอกที่มาของปัญหาว่า
แตกต่างเรื่องเนื้อหา
ในวรรณกรรมของนิกายมหายานนี่มักจะวิจารณ์
ก็พยายามช่วย
นิกายเถรวาทว่าเป็นนิกายที่
เคยอ่าน แล้วก็
ทำแต่ประโยชน์ตน
เขียนตาม
ไม่ทำประโยชน์ผู้อื่นผู้วิจัยคิดว่าความเข้าใจนี้ไม่ถูกต้อง
เราวิเคราะห์
จากการที่ศึกษาพระไตรปิฎกมา
คนเขียน
ดังนั้น
บอกมา
ก็จะทำงานวิจัยนี้เพื่อที่จะอธิบาย
ลักษณะถ่ายคือ
ตอบโต้นิกายมหายานที่เข้าใจว่า
เขาวิเคราะห์ว่า
นิกายเถรวาททำแต่ประโยชน์ตนเองอันนี้มันก็เป็นวิทยานิพนธ์ได้ใช่ไหมครับสังเกตนะว่า
เนื้อหาเป็นยังไง
วิทยานิพนธ์แนวนี้เป็นวิทยานิพนธ์ ในเชิงผมเรียกว่าเชิงปรัชญา ในเชิงปรัชญาก็คือ ไม่ได้อธิบายคำสอนในพุทธศาสนาอย่างเดียว แต่ได้แสดงชี้แจง ด้วยเหตุผลว่าสิ่งที่เอามาแสดงเนี่ยมันแก้ไขความเข้าใจผิด ของใครต่อใครว่ายังไงบ้างนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ คราวนี้ตัวอย่างของ วิทยานิพนธ์ทางด้านปรัชญาก็เช่น เราอ่านเวสสันดรชาดกใช่ไหมครับ แต่ละคนสมัยใหม่นี้ก็วิจารณ์เวสสันดรชาดกมากว่า เอ๊ะทำไมพระเวสสันดรเนี่ยถ้าท่านจะทำความดีเนี่ยท่านจึงไปทำให้คนอื่นเดือดร้อน ถ้าพระเวสสันดรจะบริจาคใครสักคนหนึ่งน่าจะบริจาคตัวเองนะครับ แต่ไปบริจาคภรรยาและบุตรเนี่ย ทำอย่างนั้นได้ยังไงมันทำให้ภรรยาและบุตรเดือดร้อน ไม่สมกับเป็นพระโพธิสัตว์เลยอย่างนี้ใช่ไหมครับคำวิจารณ์แบบนี้มีให้เห็นทั่วๆไป แม้แต่ผู้ที่เราถือว่าเป็นผู้รู้ทางด้านพุทธพอสมควร คือหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชก็เคยเขียนวิจารณ์เรื่องเวสสันดรชาดก ลงหนังสือพิมพ์สยามรัฐนะครับ หม่อมคึกฤทธิ์บอกว่า ข้าพเจ้าไม่นับถือพระเวสสันดร <laughs> อันนี้หม่อมคึกฤทธิ์พูดเลยนะครับ ประโยคแรกเลย ผมไม่นับถือพระเวสสันดรโดยประการทั้งปวงนะครับ เสร็จแล้ว เนื้อหาก็อธิบายว่าทำไมจึงไม่นับถือ หม่อมคึกฤทธิ์บอกว่าพระเวสสันดรเนี่ย ผิดศีลนะครับ แล้วหม่อมคึกฤทธิ์ก็บอกว่า ในฐานะที่เป็นสามีเนี่ยสามีต้องมีศีลของสามีคือปกป้องภรรยาใช่ไหมครับ พระเวสสันดรก็ไม่ปกป้องภรรยา มีบุตรก็ไม่ปกป้องบุตร เป็นเจ้านครก็ไม่ปกป้อง พลเมืองของตัวเอง เขาใช้ช้างเป็นแหล่ง ชลประทานคือทำให้ฝนตกทำไร่ทำนาก็เอาช้างไปบริจาค ให้กับแว่นแคว้นอื่นอันนี้ถือว่าทำผิดศีลของการเป็นพระราชาสรุปแล้ว หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์บอกว่าการทำความดีของพระเวสสันดรเนี่ย จะเรียกว่าการทำความดีไม่ได้หรอก เพราะว่าไปทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะครับ บริจาคก็ไม่บริจาคตัวเอง บริจาคบุตรและภรรยาทรัพย์ที่เอามาบริจาคก็เป็นของหลวงนะครับ <laughs> อันนี้หม่อมคึกฤทธิ์บอกนะครับ ถ้าพูดด้วยภาษาสมัยนี้ก็คือบริจาคภาษีของประชาชน ท่านพุทธทาสอ่าน บทความนี้แล้ว ท่านเขียนตอบโต้หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ลง หนังสือพิมพ์พุทธศาสนาของท่านนะครับ อันนี้คำตอบโต้ของท่านพุทธทาสเนี่ย ไม่ใช่ไปอ้างอิงคำสอนของพระพุทธศาสนาตรงๆ แต่เป็นการ ประยุกต์อธิบายว่า สปิริตโดยรวมของพระพุทธศาสนานี่คืออะไร และสิ่งที่พระเวสสันดรทำเนี่ย มันอยู่ในกรอบของสปิริตอันนั้นนะครับ งานของท่านพุทธทาสนี่ถือว่าเป็นงานทางปรัชญานะครับ เป็นไปได้นะครับที่นิสิตสาขาพระพุทธศาสนานี่อ่านเวสสันดรชาดก เสร็จแล้วก็ไปอ่านฎีกาเวสสันดรชาดก แล้วไปพบว่าพระฎีกาจารย์นี่อธิบายว่า สิ่งที่พระเวสสันดรทำนี่ถูกต้องทุกประการนะครับ พระฎีกาจารย์บอกว่าพระเวสสันดรเนี่ย เป็นคนฉลาด การให้ทานของพระเวสสันดรนี้ มาพร้อมๆกับปัญญา พระฎีกาจารย์บอกว่าการให้ทานเนี่ยถ้าไม่ถูกกำกับด้วยปัญญานี้อาจจะ ผิดทางก็ได้ บริจาคกับคนที่ไม่ควรบริจาค หรือบริจาคในปริมาณซึ่ง ไม่มีเหตุผล ควรจะกันเงินส่วนหนึ่งไว้ให้ลูกเรียนหนังสือก็ไม่กันเอาไปบริจาควัดหมดอย่างนี้ใช่ไหมครับ อย่างนี้ถือว่า ไม่ ได้รับการกำกับโดยปัญญา แต่สิ่งที่พระเวสสันดรทำใน ทานถูกกำกับด้วยปัญญา คราวนี้พระฎีกาจารย์อธิบายว่าที่มีคนโจมตีว่าพระเวสสันดรทำความเดือดร้อนให้กับบุตรและภรรยานี่ไม่ใช่ครับ ที่จริงท่านวางแผนแล้วนะครับ ท่านวางแผนว่า ทำยังไง ลูกสองคนของท่านนี้จึงจะไม่ ได้รับความทุกข์อันเกิดจากการบริจาคของท่าน ท่านก็ตั้งค่าตัวเอาไว้สูงๆใช่ไหมครับ แล้วก็ ท่านก็คิดล่วงหน้าว่า คนที่จะไถ่ ค่าตัวของกัณหาชาลีได้ต้องเป็นคนที่ มีทรัพย์เยอะๆก็คือพระเจ้าตาเท่านั้นแหละ ดังนั้นการตั้งค่าตัวเอาไว้ โดยจินตนาการว่าท้ายที่สุดพระเจ้าตาก็จะถ่ายตัว กัณหาชาลีไปอยู่ในวัง อันนี้เป็นปัญญานะครับ ในขณะเดียวกันการบริจาคก็ทำให้ท่าน เหมือนกับ ใช้กระสุนนัดเดียวได้นกสองตัวนะครับ ได้ทำทานด้วย แล้วก็ทานนั้นก็จะทำให้ท่านได้เป็นพระพุทธเจ้าในชาติถัดมา การบริจาคพระนางมัทรีให้กับ พราหมณ์ที่มาขอเนี่ยพระเวสสันดรดูแล้วนี่ไม่ใช่พราหมณ์ธรรมดาหรอก ต้องเป็นเทพ แปลงร่างมา รู้แล้วก็เลย บริจาคให้ ซึ่งก็เป็นจริงๆเป็นพระอินทร์ แปลงกายมา สรุปก็คือ ในฎีกาเวสสันดรชาดกนี่เขียนอธิบายปกป้องการกระทำของ พระเวสสันดรเอาไว้หมด คราวนี้นิสิตมจรท่านนั้นอาจจะตั้งข้อสงสัยว่า เอ๊ะถ้าคิดแบบพระฎีกาจารย์คิดเนี่ย พระเวสสันดรดูเป็นคนเจ้าเล่ห์ยังไงไม่รู้นะครับ <laughs> คืออย่างนี้ครับ นึกอย่างนี้นะท่านมหาครับ สมมติว่า เพื่อนท่านมหาไป ที่สุราษฎร์ธานีมานะครับ เสร็จแล้ว ทั้งท่านมหาและก็เพื่อนทำงานอยู่ที่มจรด้วยกัน ท่านมหาก็นั่งอยู่ในออฟฟิศ วันนั้นเพื่อนท่านมหาก็เข้ามาในออฟฟิศพร้อมด้วยของฝาก จากสุราษฎร์ธานีนะครับ ท่านก็บอกว่าโอ้เนี่ยท่านมหา ผมคัดเลือกเอาของดีๆทั้งนั้นมาเลยนะ ของไม่ดีผมไม่เอามาฝากท่านหรอก เนี่ยผมหอบหิ้วมาเหนื่อย เอามาฝากท่านนะครับ แล้วท่านมหาก็ถามว่าถามจริงๆ นึกยังไงถึงหอบหิ้วของเหล่านี้มาฝากผม ท่านมหารูปนั้นก็บอกว่าคือผมคำนวณแล้วนะครับ ถ้าผมทำอย่างนี้บ่อยๆเนี่ยเนื่องจากผมเป็นลูกน้องท่านนะครับ เวลาที่ท่านประเมินผลงานผมเนี่ย ท่านน่าจะประเมินให้ผ่านโดยง่ายดาย พอฟังอย่างนี้นี่การที่ ท่านเหล่านั้นอุตส่าห์หอบหิ้วของมาฝากท่านนี่มันก็ ลดน้ำหนักลงใช่ไหมครับ คือไม่ได้เอามาฝากด้วยน้ำใสใจจริง แต่เอามาฝากด้วยเล่ห์เพทุบายบางอย่างใช่ไหมครับ พระเวสสันดรเหมือนกันครับ ถ้าบริจาคลูกแล้วเนี่ย วางแผนว่าไม่เป็นไรหรอก ทำทีบริจาคไป เสร็จแล้วก็จะตั้งค่าตัวสูงๆเอาไว้ เผื่อว่าพอผ่านเมืองพระเจ้าตา พระเจ้าตาจะได้ ถ่ายค่าตัวให้ ถ้าทำอย่างนี้พระเวสสันดรก็ไม่ได้บริจาคจากใจจริงนะครับ เหมือนกับท่านมหาที่เอาของจากสุราษฎร์ธานีมาฝาก มีเล่ห์เพทุบายบางอย่างนะครับ สมมติ นิสิตท่านนั้นมีความรู้สึกเบื้องต้นแบบนี้นะครับ ท่านก็อาจจะทำวิทยานิพนธ์ เพื่อที่จะโต้เถียงกับพระฎีกาจารย์ที่อยู่ใน ฎีกาเวสสันดรชาดก มันก็เป็นวิทยานิพนธ์ได้ใช่ไหมครับ นี่เป็นตัวอย่างของ การทำวิทยานิพนธ์ ซึ่งมาจาก คัมภีร์ในเชิงปรัชญานะครับ ทำได้เยอะครับเรื่องอัตตาอนัตตา เรื่องอนัตตาขัดแย้งกับกรรมหรือเปล่าอย่างนี้ คือถ้าสอนว่าไม่มีตัวตน แล้วโยมที่ใส่บาตร ถ้าไม่มีตัวตนแล้ว โยมคนนั้นใส่บาตรแล้วก็ไม่น่าจะมีผล แต่เท่าที่อ่านในคัมภีร์นี่โยมที่ใส่บาตรอยู่เป็นประจำ ถ้าตายไปแล้วก็จะได้ไปเกิดเป็นเทพบุตร ให้มันมีผล แต่มันก็น่าสงสัยว่าถ้าบอกว่าไม่มีตัวตนแล้วทำไมใส่บาตรแล้วมีผล คนที่ใส่บาตรกับคนที่เกิดเป็นเทวดาเป็นคนคนเดียวกัน เอ๊ะ อันนี้มันน่าจะเป็นเรื่องอัตตาไม่ใช่หรือยังไงใช่ไหมครับ เกิดสงสัยเรื่องนี้ก็ทำวิทยานิพนธ์ เพื่อที่จะอธิบายว่าแนวคิดเรื่อง อนัตตากับแนวคิดเรื่องกรรมนี่ขัดแย้งกันหรือเปล่า อันนี้ เป็นตัวอย่างนะครับ ผมอยากจะฝากท่านนะครับที่เรียนพระไตรปิฎกศึกษา เวลาอ่านพระไตรปิฎกนี่ผมคิดว่ามันมี คำสอนจำนวนมากนะครับ ที่ มันเป็นจุดเริ่มต้นของการศึกษาวิจัยในเชิง ปรัชญาได้ นะครับ ผมก็ ให้ตัวอย่างเท่านี้นะครับ คราวนี้การวิจัยคัมภีร์ในแง่ที่สอง ขอเรียกว่าในแง่คำสอนนะครับ แง่ที่สองนี้จะต่างจากแง่แรกคืออย่างนี้ครับ คือ ในแง่ที่สองเนี่ยจะไม่เน้นการแก้ปัญหาบางอย่างหรือการตอบโต้ความคิด ของใคร บางคนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่ศึกษาเพื่อที่จะทำให้ คำสอนบางอย่างที่มันคลุมเครือนี่มันกระจ่างนะครับ ผมยกตัวอย่างนะครับ ตั้งแต่เราเรียน นักธรรมชั้นตรีมาแล้ว การเชื่อว่าตายแล้วเกิดใหม่ ก็เป็นมิจฉาทิฏฐินะครับ การเชื่อว่าตายแล้วไม่ได้เกิดใหม่ ก็เป็นมิจฉาทิฏฐิ ถ้าไปถามอริสโตเติลนะครับ อริสโตเติลบอกว่า truth นี่มันจะต้องมีอยู่สองแบบ เช่นวันนี้จะต้องเป็นความจริงอย่างใดอย่างหนึ่งว่าที่มจรนี้ฝนตก หรือไม่ก็ไม่ตกนะครับ มันจะต้องเป็นอย่างใดอย่างหนึ่ง จะบอกว่าวันนี้ที่มจรจะว่าฝนตกก็ไม่เชิง ไม่ตกก็ไม่ใช่ อริสโตเติลบอกอย่างนี้ไม่เข้าใจนะครับ คราวนี้ในพระไตรปิฎกนี่บอกว่าการเชื่อว่าตายแล้วเกิดใหม่นี่เป็นสัสสตทิฏฐิ ส่วนการเชื่อว่าตายแล้วสูญนี่ก็เป็นนัตถิกทิฏฐิหรืออุเฉททิฏฐิ เป็นมิจฉาทิฏฐิทั้งคู่ คราวนี้มันก็น่าสงสัยนะครับว่าตกลงพุทธศาสนาเรานี่พูดว่ายังไง ตายแล้วเกิดใหม่หรือไม่เกิดใหม่ เห็นไหมครับ มันเป็นปัญหาทางด้าน doctrine การทำวิจัยแบบนี้ฝรั่งเขาเรียกว่า doctrinal research นะครับ คือการวิจัยเพื่อที่จะทำให้คำสอนบางอย่างซึ่งมันคลุมเครือเป็นปริศนาเนี่ยมันกระจ่างนะครับ และผมคิดว่าในพระไตรปิฎกนี่มีของแบบนี้เยอะแยะ ของแบบนี้ผมหมายถึงว่ามีคำสอนซึ่งต้องการการทำให้กระจ่างมากขึ้น แม้แต่หลักธรรมบางอย่างเช่นหลักอริยมรรคมีองค์8นี่นะครับ ซึ่งขึ้นต้นด้วยคำว่าสัมมา เช่นสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาอะไรพวกนี้ แล้วเราก็แปลคำว่าสัมมาว่าชอบ คำว่าชอบนี่เป็นภาษาโบราณนะครับ หมายถึงถูกต้องนะ ถ้าเราไปดูคำแปลภาษาอังกฤษของคำว่าสัมมาเขาก็จะแปลว่า right ที่แปลว่าถูกต้องใช่ไหมครับ คราวนี้ถ้าเราไม่ถามไม่สงสัยนี่เราอาจจะไม่คิดว่าแม้แต่การแปลว่าสัมมาทิฏฐิคือความเห็นที่ถูกต้องเนี่ย ถูกต้องนี่หมายความว่ายังไง ถูกต้องตามความคิดของใคร ตามมาตรฐานของใครใช่ไหมครับ และท่านที่ศึกษาเรื่องอริยมรรคมีองค์8อาจจะตั้งคำถามว่าสมมติอย่างนี้นะ <coughs> สมมติมีชายคนหนึ่งมาที่วัด แล้วเขาก็เรียนท่านมหาว่า ผมเนี่ยไม่เชื่อว่ามีชาติหน้า เชื่อว่าเกิดแล้วตายแล้วก็จบนะครับ แต่ว่าผมใส่บาตรทุกวัน เวลาที่ทางวัดเป่าประกาศว่าหลังคาโบสถ์เรายังต้องการกระเบื้องเท่านั้นเท่านี้แผ่นเนี่ย ผมบริจาคนะครับ ที่ผมบริจาคนี้เพราะผมคิดว่าโบสถ์เนี่ยเป็นสถานที่ที่ทำสังฆกรรม แล้วการทำสังฆกรรมนี่เป็นสถานที่ที่ผู้ที่บวชเรียนละชีวิตฆราวาสมาแล้วเนี่ยมาทำความดีร่วมกัน ผมสนับสนุนการทำความดีโดยคนดี เหมือนกันครับที่ผมใส่บาตรทุกวันเนี่ยก็เพราะว่าผมคิดว่าพระท่านบวชมาแล้วนี่ท่านไม่มีอาชีพ ต้องตัดอาชีพทิ้ง เพราะถ้ามีอาชีพก็จะไม่มีเวลาในการศึกษาพระธรรม ดังนั้นผมสนับสนุนคนที่มาบวชเรียนเพื่อศึกษาพระธรรม แต่ผมไม่คิดว่าการใส่บาตรหรือการ ถวายปัจจัยเพื่อที่จะซื้อกระเบื้องมุงหลังคา ทำให้ผมได้บุญ ตายแล้วผมจะไปเกิดเป็นเทวดา ผมไม่เชื่อนะครับ คำถามที่โยมคนนี้ถามก็คือ ความคิดนี้เป็นสัมมาทิฏฐิหรือมิจฉาทิฏฐินะครับ นี่ ท่านจะบอกมิจฉาทิฏฐิใช่ไหมครับ แต่ถ้าบอกว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิเนี่ย เรื่องต่อไปนี้น่าคิดมากนะครับ ผู้ที่ก่อตั้งมจรเราคือรัชกาลที่5เนี่ย ท่านเขียนจดหมายส่วนตัว ถึงสมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาวชิรญาณวโรรส อยู่สม่ำเสมอนะครับ คราวนี้ผมได้อ่านจดหมายฉบับหนึ่งของรัชกาลที่5 รัชกาลที่5เรียน สมเด็จว่า ท่านเรียกตัวท่านเองว่าโยมนะครับ โยมนี่สร้างพระอุโบสถ มาเยอะแยะ ตัวอย่างของพระอุโบสถที่สร้างโดยรัชกาลที่5ก็คือ พระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรนะครับ สร้างพระไตรปิฎก สร้างอะไรต่อมีอะไรนี่มาเยอะแยะ แต่ทั้งหมดนี้ ไม่ได้มาจากความเชื่อว่าด้วยผลบุญนั้นเกิดจากการสร้างพระไตรปิฎก สร้างพระอุโบสถ อุปถัมภ์กุลบุตรให้ได้บวชเป็นพระในพุทธศาสนา จะทำให้โยมได้บุญ ตายไปแล้วจะได้ไปเกิดในสวรรค์ โยมไม่เชื่อเรื่องนี้นะครับ รัชกาลที่5ไม่เชื่อเรื่องการตายแล้วเกิดใหม่นะครับ ท่านเขียนในจดหมายถึงสมเด็จพระมหาสมณเจ้าชัดเจนมากนะครับ แต่ท่านบอกว่าที่โยม อุปถัมภ์พระพุทธศาสนานี่ก็เพราะว่าพระพุทธศาสนานี่เป็นของดี เป็นของที่มีประโยชน์ ต่อมนุษยชาติ ท่านหวังว่าการอุปถัมภ์ของท่านจะทำให้มนุษยชาตินี้ได้ประโยชน์ ผ่านทางพุทธศาสนา ท่านไม่ได้ทำสิ่งเหล่านี้ด้วยความหวังส่วนตัวว่าตายแล้วท่านจะได้ไปเกิดในสวรรค์ ท่านพูดตรงๆเลยนะครับว่าท่านไม่เชื่อ เรื่องการตายแล้วไปเกิดในสวรรค์นะ ตะกี้บางท่านบอกว่าความคิดของชายคนนั้นที่ผมยกตัวอย่างมา เป็นตัวอย่างแรกเนี่ยเป็นมิจฉาทิฏฐิ ถ้าอย่างนี้ร.5ก็น่าจะเป็นมิจฉาทิฏฐิใช่ไหม
มีสองส่วน
น่าคิดนะครับ
มีสองส่วนหรือเปล่าคะ
ครับครับเชิญครับเชิญ
เป็นส่วนที่ทำประโยชน์เพื่อผู้อื่น กับ อีก แง่หนึ่งก็คือไม่เชื่อเรื่องผลบุญบาป แต่เชื่อว่าสิ่งที่ทำเป็นประโยชน์ผู้อื่น ทำเพื่อต้องการให้ ผู้อื่นได้ประโยชน์
ครับครับเห็นไหมเรื่องนี้ก็เป็นปัญหานะครับ เพราะฉะนั้นควรที่จะเอามาทำเป็นวิทยานิพนธ์ไง <laughs> นี่เป็นตัวอย่างของ doctrinal study
เย็น
ในสาขาพระไตรปิฎกศึกษาเนี่ย
เพราะอย่าง
ว่า
พระพุทธเจ้าก็บอกมีประโยชน์ตนประโยชน์ท่านและประโยชน์ตนกับประโยชน์ท่านมีประโยชน์สามอย่าง
ครับ
แล้วก็แต่ว่าในเรื่อง ผลบุญที่ไม่เชื่อก็เป็นอีกเรื่องนึง อย่างนี้หรือเปล่าคะ
ใช่ใช่คืออันนี้มันแล้วแต่ผู้วิจัยนะครับผู้วิจัยบางท่านอาจจะแยกแล้วก็บอกว่า ส่วนที่ไม่เชื่อในเรื่องตายแล้วเกิดใหม่เรื่องผลบุญนี้อาจจะเป็นมิจฉาทิฏฐิเพราะอะไรก็เพราะว่าในพระไตรปิฎกพูดเอาไว้อย่างนั้นไง แล้วก็อ้างอิงพระไตรปิฎกใช่ไหมครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วก็บอกว่าส่วนที่ท่านประสงค์ดีอุปถัมภ์พระพุทธศาสนามากเลย ด้วยความคิดว่า พระพุทธศาสนานี้จะส่งประโยชน์ต่อไปยังมหาชนอันนี้ต้องเป็นสัมมาทิฏฐิเลย
การได้มัน
เราก็ต้องแยกกันพอแยกกันแล้วเวลาที่คนอ่านวิทยานิพนธ์เราเขาก็จะแยกกันว่าอ๋อ
ผนวก มี เรื่องท่านได้ผนวก
เรามองเป็นสองแบบแบบนี้ใช่ไหมครับ
เพราะยังไม่เห็นเลย
แล้วเราก็บอกว่าที่มองสองแบบแบบนี้ที่จริงมันก็เป็นหลักที่ พระพุทธเจ้าทรงแนะนำหลักวิภัชวาท
ยังไม่เห็น ภาพที่ท่านส่งผนวก
เราก็อ่านคัมภีร์ได้เลยตอนนี้ใช่ไหมครับ สรุปก็คือใน พระไตรปิฎกนี่มีคำสอน จำนวนมากถ้าเราเป็นคนช่างคิดช่างสังเกตนี่เราจะ สามารถ ตั้งข้อ สังเกตข้อสงสัยเพื่อการทำวิจัยได้เยอะแยะเลยนะครับ รู้สึกว่านิสิต ป.เอกของสาขาเรานี้ท่านหนึ่ง รู้สึกท่านจะจบไปแล้วใช่ไหมครับ ท่านทำวิทยานิพนธ์เกี่ยวกับเรื่องพระเทวทัตนะ ใช่ไหมครับคือ ใน พระไตรปิฎกและอรรถกถาฎีกาของเราในเวลาพูดถึงพระเทวทัตเนี่ย พูดถึงในแง่ลบ พระเทวทัตเนี่ย ไม่ดีเลยนะครับแต่ก็ยังดีตอนจะสิ้นชีวิตพอถูกแผ่นดินสูบเนี่ย ได้ถวายกระดูกคาง แก่พระพุทธเจ้าอานิสงส์นี้จะทำให้ท่านได้เป็นพระปัจเจกพุทธะหรือยังไงนี่แหละ นะครับ แต่ว่าเวลาเราไปอ่านพระสูตรของนิกายมหายานเช่นสัทธรรมปุณฑรีกสูตรเนี่ย พระเทวทัตนี้เป็นที่นับถือยกย่อง โดยพระพุทธเจ้า ในพระสูตร มหายานนะครับผมยกตัวอย่างเช่นในสัทธรรมปุณฑรีกสูตร มีอยู่บทหนึ่ง บทที่12นะครับ พระพุทธเจ้า ประชุมสงฆ์ แล้วก็ในนั้นก็มีพระเทวทัตนั่งอยู่ด้วย พระพุทธเจ้ากำลังจะเทศนาตอนค่ำๆซึ่งเป็นกิจวัตรประจำวันของท่านนะครับ วันนั้นพระพุทธเจ้าชี้ไปที่ พระเทวทัตแล้วก็บอกว่า ภิกษุทั้งหลายพวกเธอรู้หรือเปล่าว่าเทวทัตเนี่ยเป็นผู้ที่มีบุญคุณต่อเรามาก ไม่ใช่เฉพาะในชาตินี้นะชาติที่แล้วก็เป็นอย่างนั้นนะครับ แล้วพระพุทธเจ้าก็ ทรงแสดงรายละเอียดบางอย่างว่า ในหลายชาติพระเทวทัตนี้เกิดเป็นอาจารย์ ของพระพุทธเจ้า เป็นอาจารย์ทิศาปาโมกข์และพระพุทธเจ้าก็เป็นมานพ ไปเรียนหนังสือภายใต้การแนะนำของอาจารย์ทิศาปาโมกข์ พระพุทธเจ้าตรัสว่าถ้าไม่มี เทวทัตเนี่ย เป็นไปได้ที่ตถาคตนี้อาจจะไม่ได้ตรัสรู้นะ